ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
ตอนเด็กๆอ่ะตันทำงานกับแม่มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ป .4 ทำงานคือไม่ใช่แค่อาชีพเดียวต่อให้เช้าแค่ไหนเขาก็ไปทำต่อให้ดึกแค่ไหนเขาก็ยังทำต่ออะไรอย่างเงี้ยชอบที่เขาแบบเป็นแบบอย่างในเรื่องของความอดทนให้กับเรา
ในชีวิตหนึ่งที่เราแบบไม่เคยมีความสุข แต่มันก็มีความสุขที่ว่าลูกเราอะยืนมาได้ถึงขนาดนี้ แล้วเขาก็ดูแลครอบครัวได้ดี เป็นคนขยันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็มีความภูมิใจในตัวเขา
คือรายการนี้ก็คือเป็นรายการแรกเลยที่แบบถามเยอะมากๆแบบล้วงลึกมากๆ
น้ำตาลครับที่เรายืนบนบัลลังก์นางงามได้เพราะแม่คนนี้อยู่เบื้องหลัง
ใช่ค่ะก็อยากสานฝันแม่
คุณแม่ได้ตำแหน่งอะไรครับ
นางนพมาศค่ะ
ที่หนึ่งเลย
ใช่
ในวันที่ลูกสาวโด่งดังอยากเตือนสติลูกคนนี้ด้วยคำสอนอะไร
อย่าหมิ่นเงินน้อยนะคะอย่านอนคอยวาสนา
ตันทำงานกับแม่มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ป .4 ใช่ไหมคะชอบที่เขาแบบเป็นแบบอย่างในเรื่องของความอดทนให้กับเรา
จับได้ว่าแม่เอาเงินเราไปให้เพื่อนยืมจะทวงเงินคืนจากแม่ยังไงไม่ให้ดราม่า
ต้องถามเขาว่าแบบเพื่อนจะคืนตอนไหนหรือ
เพื่อนไม่ได้คืนโดนแม่ทวงหลายรอบแล้ว
ไปลงพัก
อ๋อไปจับเพื่อนเหรอ
จับแม่
ลูกสาวพาลูกเขยมาเซอร์ไพรส์ถึงบ้านแสดงออกยังไงให้รู้ว่าแม่ไม่ปลื้ม
เดินขึ้นบ้านไปเลย
เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะเขาคิดว่าแม่ง่วงนอน
ตกลงกันชัดตำแหน่งสายเปย์ยกให้เป็นหน้าที่ของลูก
ใช่
แม่ตกลงจริงๆแล้วแม่อยากได้เงินเดือนนะคะแม่
พูดถึงว่าถ้าอยากให้มันเป็นแบบรายรับรายจ่ายที่มันแน่นอนอะไรเงี้ยแม่ก็อยากได้เป็นเงินเดือน
แต่ว่าถ้าเวลาแม่ขอหนูแล้วหนูให้มากกว่านั้นอ่ะแม่ก็ได้มากกว่า
เอาไง
แม่จะเอาแบบเงินเดือนหรือว่า
เอา
ก็เหมือน
เงินเดือนมันก็ต้องได้
เฮ้ยน่ากลัว
น้ำตาลยืนบนบัลลังก์ได้เพราะแม่คนนี้ผู้อยู่เบื้องหลัง
จะเป็นยังไงห้ามพลาดนะคะ
ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ